สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูจี้นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาอ่าน ข้อเขียนเชิงอธิบายนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามา เรียนและศึกษา ประกาศที่เป็นทางการก็คือเป็นประกาศของทางราชการนะคะ ซึ่งมีรูปแบบของประกาศกำหนดไว้ชัดเจนนะคะ ไม่ใช้ภาษาพูด มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องปฏิบัติตามนั่นเองนะคะ ส่วน ประกาศที่ไม่เป็นทางการ เช่น รับสมัครผู้เข้าร่วม แสดงในงานประจำปีของโรงเรียนนะคะ ชมรมดนตรีไทย เป็นเปิดรับสมัคร นักเรียนอายุ เจ็ดถึงสิบ ปี เพื่อเข้าร่วมแสดงในงานประจำปีของโรงเรียน ผู้ใดสามารถสอบถามรายละเอียดและสมัครได้ที่ชมรมดนตรีไทย อาคารสอง ชั้นสอง ตั้งแต่ วันที่ สอง ถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เวลา สิบห้านาฬิกา สามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นะคะ นี่คือตัวอย่างประกาศนะคะ แล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ด้วยนะคะ